นี่ก็เช้า วันอาทิตย์ ที่สิบ พอดีมาดูหน้าบ้านอ้อดอก tulip เริ่มออกดอกแล้ว อันนี้กี่ดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เอ่อพุ่มนี้มีหกดอก อันนี้ เพิ่งมี หนึ่งสอง สาม สามดอกละ อันนี้ก็มีหนึ่งสองสาม สี่ อ่ะพุ่มนี้ก็มีสี่ดอก พุ่มนี้มีหนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าดอก อันนี้ พุ่มนี้กี่ดอกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้มีหกดอก อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ดอก อ่าอันนี้ วันนี้เริ่มเห็นละนี่ออกสีม่วงๆหนึ่งดอก อ่าอันนี้มีแค่ดอกเดียว